สวัสดีครับพบกับผมช่างโห้ซ่อมง่ายๆไม่มีกั๊กอีกคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้มาดูพัดลม ฮาตาริ 18 นิ้วนะครับสไลด์ อาการที่มาก็คือหมุนช้านะครับมีเสียงดังเดี๋ยวลองเปิดให้ดูก่อนนะครับ บูชเสียนะฮะเสียงดัง ออกตัวยากนะฮะออกตัวเบอร์หนึ่งออกตัวลำบากแล้วก็ มีอาการครางหึ่งหึ่งครับครางแรงครับครางแรงถ้าครางเบา ซีจะเสียนะครับถ้าหมุนช้าครางเบาๆซีจะเสียนะครับหรือแกนฝืดนะครับแต่ว่า ถ้าหมุนช้าครางแรงอาการของบูชสึกเยอะนะครับบูชสึกพอประมาณพอสมควรนะฮะ อันนี้คือครางแรงนะฮะออกตัวช้าครับเดี๋ยวเรามาถอดดูข้างในกัน จับดูถ้าเพื่อนไม่รู้ว่ามันฝืดหรือเปล่านะครับก็ไปหาอีกตัวหนึ่งมาหมุนเทียบนะฮะ นี่นะฮะอันนี้มันไม่ได้ฝืดนะฮะมันหมุนได้ครับแต่ว่า พอโยกขึ้นโยกลงอย่างเงี้ยนะฮะเรารู้สึกได้ว่ามันกระดกได้หน่อยๆนะครับกระดกกึกกักกึกกักนะฮะ ก็อาการของบูชสึกแหละครับ บูชสึกนี่ก็ต้องเปลี่ยนทั้งบูชทั้งแกน ใช้ที่ถอดสลักไปนะฮะ แล้วเราก็ติดเอาไว้นี่นะฮะ ครับเวลาถอดนะฮะต้องเอาฝาหลังออกก่อนนะอันนี้ทุ่นติดออกมาด้วยนะเพราะว่า บูชหลังมันรู้สึกจะเสียนะครับนี่นะฮะ ออกมาไม่เป็นไรนะฮะอย่างนี้ครับ แต่อย่าเอาทุ่นออกอย่าเอาทองแดงออกมาก่อนก็แล้วกัน ครับพอเสร็จแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ทองแดงเนี่ยนะฮะ เอามือล้วงเข้าไปจับมันออกมาด้วยนะฮะ จับเพราะว่าหัวเนี่ยนะครับเนี่ยมันไอ cable tie อ่ะมันแตกแล้วนะครับแล้วก็รุ่นนี้หัวมักจะขาดนะฮะต้องใจเย็นเลยนะฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับ เพื่อนดูรุ่นนี้นะครับรุ่นที่มันไอ้ปลายนี่เป็นพลาสติกใช่ไหมครับถ้ารุ่นนี้มาเนี่ยนะครับเอาออกไปเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนใส่เป็น ปลอกสายกันความร้อนเข้าไปแทนนะครับ ครับพอเรารัดหัวตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเปลี่ยนบูชเปลี่ยนแกนต่อเลยนะครับ รุ่นนี้จะเป็น ฝาบางนะครับฝาบางรุ่นนี้ผมไม่แนะนำให้ใช้เครื่องมือใดๆนะครับในการถอดและใส่บูชอันนี้ผมว่าไขควงง่ายสุดแล้วสำหรับตัวบางเนี่ยนะฮะ ตัวที่ฝาเป็นถ้วยแบบนี้นะครับเนี่ยฮะ อันนี้นะครับเอาออกมาแล้วเราเก็บขอบให้เรียบร้อยเหมือนเดิมให้มันเรียบๆ ฝาเนี่ยนะฮะผมแนะนำให้งัดขึ้นด้านหน้านิดนึงนะครับสำหรับไอ้สามขาแบบสามขานี้นะครับ งัดขึ้นนี้นิดนึงนะ เอาด้านคมขึ้นแล้วก็งัดขามันขึ้นมาข้างบนหน่อยหนึ่งครับ ผมใช้ทิชชู่ บูทลูกหน้าเนี่ยไม่เสียนะครับแต่เปลี่ยนเลยนะครับเปลี่ยนเลยนะฮะ เสียไม่เสียก็เปลี่ยนเลยนะครับถ้าลองได้เปลี่ยนลูกนึงนะครับที่เหลือก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ ห้ามเปลี่ยนชิ้นเดียวนะครับเพราะถ้าเราไม่เปลี่ยนลูกที่เราคิดว่ามันไม่เสียนะครับ มันจะเป็นเหตุผลที่ทำให้พัดลมนั้นกลับมาหาเราอีกนะครับ และ เวลาที่เราเปลี่ยนครั้งที่สองเราก็ต้องมาเปลี่ยนหมดเลยนะครับ กลายเป็นเสียแล้วเสียอีกนะครับ เสียน้อยเสียยาก น้ำมันเครื่องนะไม่ใช่น้ำมันจักรนะครับน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องรถยนต์นะฮะ เวลาใส่นะฮะใส่ ก็เนี่ยดัน มันมีเขี้ยวเขี้ยวนี้ไหมที่มันย้ำมาเนี่ยฮะรอยย้ำเนี่ย1 2 3เนี่ยเราก็ใส่เข้าไป อย่างน้อย3รอยนะฮะอย่างน้อย3รอยให้มันยัดเข้าไปให้ได้3รอย ยัดเฉียงๆเข้าไปอย่างเงี้ยนะฮะสัก3รอยนะครับ แล้วให้มันไปอยู่ใต้รอยหยักนะฮะ แล้วก็ดันข้างหลังตามไปนะฮะ นี่ครับ เราทำแบบนี้ฮะเราไม่ต้องมาตอกแก้อะไรเลยนะฮะเราไม่ต้องมาตอกย้ำเลยอย่างเงี้ยมันจะแน่นเลยนะฮะแน่นเลยรุ่นนี้สำหรับรุ่นนี้นะฮะรุ่นนี้ง่ายมากครับ ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง ข้างหลังนี้เสียนะ นี่นะเสียนะครับเสีย นี่มันเลี่ยมนะฮะแต่ดำห้ามใช้นะฮะเลี่ยมแต่ดำห้ามใช้นะครับ รอยดำที่คือรอยไหม้ของเนื้อเหล็กนะครับซึ่งไหม้แล้วหมายถึงว่าโครงสร้างของเหล็กเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับนิ่มใช้แป๊บเดียวก็เสียนะฮะ เปลี่ยนใหม่ เอายันไว้กับโต๊ะนี่นะฮะแล้วขีดไว้เนี่ยเป็นรอยขีดผมขีดไว้แล้วนะครับเป็นรอย mark เอาปากกา mark ไว้นะฮะว่าสุดแค่ไหนนะครับแล้วเดี๋ยวเราตอกกลับเข้ามาให้เท่าเดิมนะครับ ผมใช้มือนะผมสะดวกมือ เคียวนี่ใส่กลับเข้าไปจะหลวมนะฮะแล้วก็ บีบเข้าไปหน่อยนึงนะฮะเนี่ย เหมือนเดิมนะฮะเอาออกเหมือนเดิม มีเพื่อนหลายคนนะครับถามมาว่า ไอ้แบบที่มันไม่มีปากอะใส่ได้ไหมนะครับก็ถ้าขนาด9มิลเหมือนกันก็ใส่ได้นะฮะมีปากหรือไม่มีปากก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ แต่งปากให้เรียบร้อยก่อนนะฮะให้มันเรียบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ใส่ เหมือนเดิมนะฮะใส่เข้าไปใน3หยักก่อนมันจะมีหยักเล็กๆอยู่นะครับเนี่ย เล็กๆเนี่ย3หยักใส่อย่างน้อยให้ได้3หยักดันเข้าไป ดันเข้าไปอย่างนี้นะฮะเสียบเหมือนเสียบเข้าไปนะฮะเหมือนเสียบเข้าไป นะฮะ ถ้ารุ่นนี้จะใช้เครื่องมืออัดบูทได้ไม่ดีนะฮะเพราะว่าใช้แบบนี้ดีกว่านะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ ประกอบ ตั้งระยะทุ่นนะครับก็คือ ระยะทุ่นนะครับก็คือ ให้ ขอบปีเนียมนะฮะขอบปีเนียมเนี่ยนะครับ ขอบปีเนียมกับเหล็กนะฮะขอบเนี่ยพอดีกับแกนเหล็กตรงนี้นะฮะ ให้พอดีกับแกนเหล็กตรงนี้นะครับ ครับ เสร็จแล้วใส่ฝาหลังเนี่ยครับ แล้วก็ต้องดึงดู นะครับเอาแค่สักประมาณ2 มิลพอนะเนี่ยนะครับดึงเข้าดึงออกเนี่ยนะ มากไปอย่างนี้มากไปไหมครับเนี่ยมากไป มากไปเราก็ลองแหวนนะฮะออกแล้วก็เอาแหวนรองเข้าไปข้างหลัง ได้แล้วนะฮะเนี่ยได้แล้วนะครับ แค่นี้พอนะครับโอเค ก็ล็อก ครับลื่นแล้วเรียบร้อยนะครับใส่สลักใบ สลักใบครับสลักก็ไม่หาย สลักก็ไม่หายนะสลักก็ยังอยู่ที่เก่าเพราะผมติดแม่เหล็กไว้ตรงนี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ797 โอห์มนะครับ แล้วเวลาที่ C เสียนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อ C มาเปลี่ยนนะครับ ผมแนะนำว่าควรจะเป็น 400 โวลต์ขึ้นไปนะครับ ค่าทนแรงดันนะครับ ควรจะเป็นที่ 400 โวลต์ขึ้นไปนะครับ ส่วนเหตุผลเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ เวลาที่เราใช้งานนะครับ ขณะไม่มีใบพัดนะครับ ว่ามีไฟผ่านมาที่ C เนี่ยเท่าไหร่นะฮะ 424 โอห์มนะครับไอ้ 424 โวลต์นะฮะ ไฟที่ผ่านมาที่ C นะฮะ ฉะนั้นเราไม่ควร test ตัวเปล่านานเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราใส่ใบแล้วเรามาวัดดูใหม่ ทุกครั้งที่เราจะลองพัดลมนะฮะใส่ใบพัดนะครับ ต้องใส่ตะแกรงด้วยนะฮะห้ามเปิดตะแกรงรองนะครับ เพราะว่าใบพัดเนี่ยโอกาสที่จะแตกมันมีนะครับ ไม่ต้องรอให้เหตุมันเกิดขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูวัดดูใหม่นะครับ ว่าแรงดันเวลาใส่ใบไปแล้วเนี่ยมันจะเท่าไหร่นะฮะ แรงดันจะลดลงเหลือที่ 260 ถึง 265 โวลต์นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราใส่โหลดเข้าไปแล้วนะฮะ ฉะนั้น เพื่อนๆก็จำไว้นะครับ มอเตอร์ทุกประเภทนะครับ ควรจะต้องต่อโหลดทุกครั้งนะครับ เวลา no load มันก็ควรจะลองได้แค่แป๊บเดียวนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็คงเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ ไว้โอกาสหน้ามีคลิปอะไรจะมาทำให้ดูอีกนั้นก็กดติดตามกันไว้นะครับ และเราพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ